โปรแกรมฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับค่ำคืนนี้มีมาฝากกัน เจ็ด คู่นะครับคู่กิจกรรมทายสกอร์เป็นทางด้านของทีมชาติไทยของเรานะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของลาวเตะกันที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับคู่นี้พี่ๆร่วมกิจกรรมกันมาเนี่ยทายสกอร์กันเข้ามานะครับพี่ท่านไหนทายถูกรับ สามร้อย บาทนะครับคอมเมนต์มาด้านล่างครับติด แฮชแท็ก เหลาร้อยหลาแล้วก็แคปหน้าจอส่งหลักฐานกันที่ แอท ไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับทายถูกรับ สามร้อย เหมือนเดิมครับจัดกันให้แบบจังหนับครับเจ็ดคู่วันนี้ครับเป็นทางด้านของ Nation League นะครับเริ่มกันที่เที่ยงคืนตรงคู่แรกอังกฤษเจอไอร์แลนด์ครับคู่สองออสเตรียสโลวีเนียนะครับฟินแลนด์เจอกรีซนอร์เวย์เจอกับคาซัคสถานนะครับตีสองสี่สิบห้าเนี่ยคู่ใหญ่เลยนะครับอิตาลีเจอฝรั่งเศสอิสราเอลเจอเบลเยียมครับแล้วก็ทีมชาติไทยของเราลงเตะกับลาวเนี่ยทุ่มครึ่งนะครับเจ็ดคู่วันนี้จัดกันให้แบบจังหนับเหมือนเดิมครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับเป็นทางด้านของอังกฤษครับเปิดบ้านรับการเยือนของไอร์แลนด์นะครับ คู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นทางด้านของอังกฤษนะครับบุกไปเยือนในทางด้านของไอร์แลนด์เนี่ยชนะได้สองประตูต่อศูนย์ครับในการอุ่นเครื่องบ้านของอังกฤษล่าสุดเจอกันอังกฤษชนะไปสามประตูต่อศูนย์นะครับปี สองพันยี่สิบ สองพันสิบห้า สองพันสิบสาม เนี่ยก็เป็นการเสมอกันนะครับก็ถือว่าไอร์แลนด์เนี่ยทำฟอร์มได้ดีทีเดียวนะครับเวลาเจออังกฤษแต่ในช่วงหลังอังกฤษเก็บกินทั้งนั้นเลยครับในตารางในกลุ่มนะครับอังกฤษนำเป็นจ่าฝูง สิบสอง คะแนนนะครับห้านัดเท่ากับกรีซอันดับสองนะครับไอร์แลนด์เนี่ยอยู่อันดับสามมีหกคะแนนนะครับก็ถือว่ายังต้องมีลุ้นอยู่นะครับตามหลังกลุ่มนำถึงหกคะแนนนะครับ ผลงานของอังกฤษครับห้านัดหลังครับนัดล่าสุดเนี่ยชนะมานะครับไปเยือนกรีซเนี่ยชนะได้ถึง สามศูนย์ ครับดาวดวงใหม่ถือกำเนิดอย่างเคอร์ติสโจนส์เลยนะครับ ห้านัดอังกฤษชนะไปสี่นัดนะครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัด ก่อนหน้านั้นไปเยือนฟินแลนด์ก็ชนะได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับยิงได้ทุกนัดนะครับอังกฤษในช่วงนี้นะครับคมทีเดียวนะครับในการทำแฮนดิแคปเนี่ยช่วงหลังห้านัดเนี่ยทำเงินไปสามนัดทำเงินมาสองนัดติดแล้วนะครับสำหรับทางด้านของอังกฤษผ่านแฮนดิแคปแบบสบายเลยนะครับมาดูทางด้านของไอร์แลนด์กันบ้างนะครับผลงานห้านัดหลังเนี่ยนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะฟินแลนด์ไป หนึ่งศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นไปเยือนกรีซแพ้ สองศูนย์ ชนะฟินแลนด์ในการไปเยือน สองหนึ่ง นะครับที่เหลือแพ้กรีซกับอังกฤษในเนชั่นลีกนี่แหละครับ การทำเงินเนี่ยห้านัดหลังทำเงินไปสองนัดนะครับ แพ้ไปสามนัดนัดล่าสุดทำเงินได้นะครับ ในการเปิดแฮนดิแคปมาสำหรับคู่นี้นะครับก็ถือว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับเจอกันมาสี่นัดนะครับอังกฤษทำเงินไปสองทางด้านของไอร์แลนด์ทำเงินไปสองนะครับสกอร์สูงคู่นี้ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับในการทำสกอร์สูงนะครับก็ถือว่า น่าสนใจนะครับในสกอร์สูงของคู่นี้นะครับแฮนดิแคปเนี่ยทางด้านของอังกฤษทำเงินกับไอร์แลนด์ได้พอสมควรนะครับไปดูตัวผู้เล่นกันต่อครับสำหรับคู่นี้นะครับอังกฤษครับวันนี้จัดทัพกันมาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง น่าจะใช้ชุดเดิมจากนัดที่ชนะกรีซที่แล้วนะครับ นำโดยแฮร์รี่เคนครับหน้าเป้าจูดบิลลิงแฮมนะครับแอนโทนีกอร์ดอนมาดูเอเก้กลางรับเคอร์ติสโจนยืนคู่กับคาแลกเกอร์ครับถือว่าลงตัวทีเดียวสูตรนี้นะครับ ทางด้านของฝั่งไอร์แลนด์ครับมาในรูปแบบ สี่ สี่ สอง ครับแพ็ครับเน้นโต้นะครับแล้วก็ใช้คู่หน้าอย่างทางด้านของอีวานฟูกุสันนะครับตัวหลักทีเดียว ประจำการในเกมรุกนะครับ แพ็ครับใช้บอล direct อยู่แล้วนะครับตามสไตล์ของไอร์แลนด์นะครับกำแพงคู่นี้อังกฤษเปิดมาเกือบสองเมตรนะครับก็ถือว่าน่ารักน่าลุ้นนะครับอาจจะแปลกสักหน่อยแต่ก็น่าจะขาดนะครับสำหรับคู่นี้อังกฤษ น่าจะเก็บสามแต้มได้ไม่ยากเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับอังกฤษครับรถแห่รถพระป่าจอดรอกันไปครับเตรียมขึ้นรถกันได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้ครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของออสเตรียครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของสโลวีเนียนะครับ คู่นี้เนี่ยเจอกันมาทั้งหมดสี่นัดนะครับเป็นทางด้านของออสเตรียชนะได้สามนัดนะครับแล้วก็นัดล่าสุดเตะกันบ้านสโลวีเนียนะครับเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเนชั่นลีกนี้นะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นออสเตรียชนะได้ทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นในบอลยูโรปี สองพันสิบเก้า ครับออสเตรียชนะทั้งไปและกลับนะครับ หนึ่งศูนย์ ทั้งสองนัดเลยอุ่นเครื่องก่อนหน้านั้นบ้านออสเตรียเนี่ย ออสเตรียชนะไปสามประตูต่อศูนย์ในปี สองพันสิบแปด นะครับในตารางกลุ่มนี้ออสเตรียนำเป็นจ่าฝูงนะครับมีสิบคะแนนเท่ากับนอร์เวย์อันดับสองสโลวีเนียอยู่อันดับที่สามนะครับมีเจ็ดคะแนนตามมาแค่สามคะแนนเท่านั้นไม่ไกลไม่ไกลเลยครับ มาดูผลงานกันบ้างครับทางด้านของออสเตรียนัดล่าสุดบุกไปเยือนคาซัคสถานนะครับชนะได้สองประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านสองนัดเนี่ยยิงถึงเก้าประตูนะครับชนะนอร์เวย์ ห้าหนึ่ง ชนะคาซัคสถานไปสี่ประตูต่อศูนย์ ห้านัดหลังเนี่ย ชนะไปสามเสมอหนึ่งนะครับแพ้ไปหนึ่งทำเงินสามนัดติดแล้วสำหรับทางด้านของออสเตรียนะครับยิงสามนัดเนี่ยสิบเอ็ดประตูเสียแค่ประตูเดียวเท่านั้นทางด้านของ สโลวีเนียบ้างนะครับผลงานนัดล่าสุด แพ้ให้กับนอร์เวย์ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งครับก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนคาซัคสถานชนะได้ หนึ่งศูนย์ ครับเยือนนอร์เวย์แพ้ สามศูนย์ นะครับชนะคาซัคสถานในบ้าน สามศูนย์ ช่วงหลัง ทำเงินเป็นบอลรองที่ทำเงินได้นะครับห้านัดหลังทำเงินไปสามนัดเลยนะครับก็ถือว่า น่าลุ้นพอสมควรสำหรับทางด้านของสโลวีเนียนะครับสกอร์สูงต่ำคู่นี้เนี่ย ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับในสกอร์สูงนะครับ สำหรับแฮนดิแคปเนี่ยการทำเงินก็เป็นทางด้านของออสเตรียครับทำเงินได้ดีกว่านะครับอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สโลวีเนีย สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในการทำเงินนะครับ มาดูตัวผู้เล่นกันต่อครับสำหรับคู่นี้ทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านออสเตรียนะครับมาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับตัวหลักๆก็ยังอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอนาโตวิชหน้าเป้านะครับซาบิเซอร์บูมการ์เนอร์นะครับชามิสนะครับรวมถึงทางด้านของไลเมอร์อ่าไลเมอร์ด้วยนะครับ กลางรับแล้วก็ชายวาดด้วยนะครับ สโลวีเนียครับวันนี้มาในรูปแบบ สี่ สี่ สอง ครับหน้าคู่ใช้สโปเลอร์กับเซสโก้นะครับกองกลางเนี่ยมีทางด้านของเชอร์นินนะครับเอลนิกซ์หลังจากที่แพ้มานะครับนัดล่าสุดนัดนี้เปิดกำแพงเนี่ยเป็นทางด้านของออสเตรียนะครับเปิดใส่ที่เมตรกว่าเลยนะครับ แฮนดิแคปเนี่ยมองว่าขาดนะครับสำหรับออสเตรียเจอสโลวีเนียแต่วันนี้เนี่ยเหลาร้อยหลายังมองที่สโลวีเนียครับยังเชื่อใจอยู่ว่าจะทำเงินได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเลือกไปที่สโลวีเนียละกันนะครับเที่ยงคืนอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของฟินแลนด์ครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของกรีซนะครับคู่นี้เนี่ยเจอกันมาทั้งหมดห้าครั้งหลังนะครับเป็นทางด้านของกรีซนะครับชนะได้มากกว่านะครับชนะไปสี่ครั้งนะครับทางด้านของฟินแลนด์ชนะไปสามครั้งนะครับนัดล่าสุดเจอกันกรีซชนะได้ในบ้านนะครับสามประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นก็เป็นทางด้านของฟินแลนด์นะครับชนะได้ในบ้านนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในบอลยูโรนะครับการทำเงินเนี่ยก็ถือว่าสูสีนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ เจอกันทีไรมันทุกทีนะครับมีประตูกันเกือบทุกนัด มาดูผลงานกันบ้างครับห้านัดหลังของฟินแลนด์นะครับ นัดล่าสุดไปเยือนไอร์แลนด์แพ้ไป หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้อังกฤษ สามหนึ่ง นะครับแพ้ไอร์แลนด์ สองหนึ่ง ในบ้านนะครับเกมเยือนนัดล่าสุดไปเยือนอังกฤษเนี่ยก็แพ้นะครับสองประตูต่อศูนย์ไปเยือนกรีซแพ้ สามศูนย์ ช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแพ้รวดมาห้านัดติดแล้วสำหรับทางด้านของฟินแลนด์นะครับ มาดูทางด้านของกรีซกันบ้างนะครับผลงาน นัดล่าสุดแพ้ให้กับอังกฤษไป ศูนย์สาม คาบ้านนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ย ชนะไอร์แลนด์ได้ สองศูนย์ นะครับไปเยือนอังกฤษชนะได้ สองหนึ่ง เยือนไอร์แลนด์ชนะได้ สองศูนย์ ชนะฟินแลนด์ สามศูนย์ เพิ่งจะมาแพ้ในนัดล่าสุดนี้นะครับแฮนดิแคปทำเงินถึงสี่นัดแล้วนะครับในห้านัดหลังเพิ่งจะมาสะดุดในนัดนี้เองนะครับสกอร์สูงต่ำคู่นี้ ยังไม่ค่อยน่าสนใจนะครับ ก็ถือว่ายิงกันไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่นะครับการทำเงินเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของฟินแลนด์นะครับทำเงินได้มากกว่านะครับอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะเป็นบอลรองที่แพ้ไม่ขาดนะครับสำหรับทางด้านของฟินแลนด์มาดูตัวผู้เล่นกันสักหน่อยละกันนะครับทางด้านของฝั่งฟินแลนด์นะครับวันนี้จัดทัพกันมารูปแบบ ห้า สี่ หนึ่ง นะครับกี้ขยับขึ้นไปเป็นหน้าเป้าพักบอลจ่ายบอลให้เพื่อนนะครับรับเต็มระบบแน่นอนครับห้าตัวสำหรับกองหลังนะครับกองกลางในสี่ตัวเลยมีคามาล่ามีไคลิเน่นนะครับทางด้านของกรีซครับมาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับตามถนัดอยู่แล้วนะครับ หน้าเป้าเป็นพาวลิลิดิสนะครับเหมือนเดิมนะครับที่เหลือก็ยังอยู่กันครบนะครับจากเกมที่เจอกับทางด้านของอังกฤษนะครับกำแพงคู่นี้เป็นกรีซนะครับเปิดกำแพงมาที่ครึ่งเมตรครับน้ำเต็มก็ถือว่าขาดทีเดียวนะครับวัดใจกับโต๊ะ ห้าสิบ ห้าสิบ คู่นี้ยังมองที่กรีซครับเชื่อมือเชื่อใจว่าวันนี้จะกลับมาได้นะครับไปกับกรีซที่ความสูงครึ่งเมตรครับเที่ยงคืนอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของนอร์เวย์ครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของคาซัคสถานนะครับ คู่นี้เนี่ยเจอกันมาครั้งล่าสุดนะครับ เสมอกันไปนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ในบ้านของคาซัคสถานนะครับนอร์เวย์ยิงคาซัคไม่ได้นะครับ ในตารางคะแนนครับออสเตรียนำเป็นจ่าฝูงตามโดยนอร์เวย์นะครับคะแนนเท่ากันที่สิบคะแนนทางด้านของคาซัคสถานยังไม่ชนะใครนะครับ ยังไม่มีคะแนนนะครับมีหนึ่งคะแนนนะครับเสมอกับนอร์เวย์นะครับก็ถือว่าหยิบคะแนนจากทีมใหญ่มาตัดแต้มเขามาด้วยนะครับวันนี้เนี่ยก็ต้องมาดูนะครับว่าทางด้านของนอร์เวย์จะเอาคืนยังไงนะครับมาดูผลงานกันบ้างครับห้านัดหลังของนอร์เวย์นะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนสโลวีเนียชนะได้ถึง สี่หนึ่ง ก่อนหน้านั้นไปเยือนออสเตรียแพ้ ห้าหนึ่ง นะครับผิดฟอร์มชัดเจนนะครับในบ้าน สองนัดล่าสุดชนะรวดนะครับชนะสโลวีเนีย สามศูนย์ ชนะออสเตรีย สองประตูต่อหนึ่งนะครับสกอร์สูงน่าสนทีเดียวสำหรับทางด้านของนอร์เวย์ในวันนี้นะครับผลงานของคาซัคสถานนะครับสี่นัดหลังแพ้รวดนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เสมอกับนอร์เวย์นี่แหละครับ ศูนย์ศูนย์ นะครับที่เหลือนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับออสเตรีย สองศูนย์ นะครับในบ้านแพ้ให้กับสโลวีเนีย ศูนย์หนึ่ง ไปเยือนออสเตรียเยือนสโลวีเนียโดน สามสี่ เม็ดเลยนะครับ สกอร์สูงน่าสนเลยฝั่งทางด้านของนอร์เวย์นะครับวันนี้เนี่ยจะยิงคาซัคสถานได้หรือไม่นะครับแฮนดิแคปเปิดมาเนี่ยเป็นคาซัคสถานนะครับทำเงินได้มากกว่านะครับสูงถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นอร์เวย์ทำเงินแค่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับสกอร์สูงคู่นี้อย่างที่ได้เรียนไว้ครับน่าสนนะครับอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยในการเปิดแฮนดิแคปสกอร์สูงมานะครับมาดูตัวผู้เล่นกันสักหน่อยครับสำหรับคู่นี้นะครับนอร์เวย์วันนี้จัดทัพกันมาในรูปแบบ สี่สี่สอง นะครับใช้ฮาแลนด์ยืนคู่กับลาเซนนะครับที่เหลือก็มีทางด้านของ จอห์นเซนนะครับ แซนเดอร์เบิร์กนะครับนูซ่าที่ฟอร์มดีเลยนะครับในช่วงนี้อยู่ทางด้านฝั่งซ้ายครับแล้วก็ทอสบี้อยู่ทางด้านขวานะครับ คาซัคสถานครับวันนี้มาในรูปแบบ สี่สองสามหนึ่ง นะครับ จัดทัพกันมาเนี่ยน่าจะไปกองกันอยู่ที่หน้าประตูเลยครับ แล้วก็ตัวผู้เล่นหลักอย่างทางด้านของมอลล็อกคินเนี่ยโดนแบนไปอีกต่างหากนะครับ วันนี้แฮนดิแคปเป็นนอร์เวย์ครับเปิดมาสองเมตรครึ่งครับเกือบสองเมตรครึ่งประมาณนี้นะครับก็ถือว่าน่าจะขาดได้ครับถึงแม้ว่านอร์เวย์เนี่ยจะสลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นลงสนามนะครับ แต่ก็ต้องมาดูว่าฮาแลนด์วันนี้จะเรียกความมั่นใจก่อนที่จะกลับไปเตะบอลลีกได้หรือไม่ครับคู่นี้ยังมองที่นอร์เวย์ครับน่าจะขาดได้ที่สามเมตรสี่เมตรนะครับจัดกันไปกับนอร์เวย์ที่สองเมตรครึ่งครับไปที่คู่ดึกคู่ใหญ่ครับเป็นทางด้านของอิตาลีครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของฝรั่งเศสนะครับศักดิ์ศรีแชมป์โลกเหมือนกันทั้งคู่นะครับวันนี้มาเจอกันนะครับมันแน่นอนครับคู่นี้เจอกันมา ช่วงหลังนะครับห้านัดหลังเนี่ย เป็นทางด้านของ ฝั่งฝรั่งเศสนะครับทำได้ดีกว่านะครับแต่นัดล่าสุดเนี่ยอิตาลีชนะได้นะครับบุกไปเยือนฝรั่งเศสเนี่ยชนะได้ สามหนึ่ง ก่อนหน้านั้นบ้านฝรั่งเศสฝรั่งเศสชนะไป สามหนึ่ง ครับบ้านอิตาลีฝรั่งเศสก็เคยบุกมาเยือนแล้วก็ชนะไปได้ในปี สองพันสิบหก ใน สามหนึ่ง นะครับคู่นี้สกอร์ สามหนึ่ง มาสามนัดติดแล้วนะครับการทำเงินเนี่ยช่วงหลังเป็นฝรั่งเศสนะครับทำเงินได้มากกว่าด้วยนะครับเปิดแฮนดิแคปทีไรฝรั่งเศสเก็บกินได้ตลอดกับอิตาลีนะครับคู่นี้สี่เกมเจอกันสกอร์สูงทั้งนั้นเลยนะครับมาดูผลงานกันบ้างครับทางด้านของฝั่งอิตาลีนะครับห้านัดหลัง ฟอร์มดีเหลือเกินนะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนเบลเยียมชนะได้ หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้นครับเปิดบ้านชนะอิสราเอลไป สี่หนึ่ง เสมอเบลเยียมในบ้าน สองสอง ครับไปเยือนอิสราเอลชนะได้ สองหนึ่ง ก็ยังมีจุดโบอยู่นะครับช่วงหลังทำเงินไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับทางด้านของฝั่งอิตาลีนะครับทางด้านของฝั่งฝรั่งเศสกันบ้างครับผลงานนะครับห้านัดหลังนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับอิสราเอลไปแบบจืดชืดครับ ศูนย์ศูนย์ นะครับทำไรอิสราเอลไม่ได้นะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนเบลเยียมชนะได้ สองหนึ่ง ครับชนะอิสราเอลในการไปเยือนใน สี่หนึ่ง เปิดบ้านชนะเบลเยียม สองศูนย์ ครับแพ้อิตาลี หนึ่งประตูต่อสามนะครับช่วงหลังเนี่ยทำเงินไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้านของฝรั่งเศสนะครับคู่นี้เป็นบอลต่อที่เรียกกันว่าไม่ทำเงินแหละครับอยู่กันทำเงินแค่กันแค่สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับสกอร์สูงต่ำก็ไม่ค่อยจะมีลุ้นกันเท่าไหร่นะครับเป็นฝรั่งเศสที่เกินมาที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในสกอร์สูงนะครับทางด้านของอิตาลีอยู่แค่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่คู่นี้เจอกันทีไรมีประตูกันทุกทีสกอร์สูงสองเมตรกว่าๆเนี่ยน่าลุ้นนะครับมาดูตัวเล่นกันสักหน่อยครับสำหรับคู่นี้นะครับเจ้าบ้านอิตาลีครับมาในรูปแบบ สามห้าหนึ่งหนึ่ง ใช้หลังสามตัวเท่านั้นอัดกลางถึงหกตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโตนาลีนะครับโลเวล่า ฟาสติซี่นะครับทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นฟูลแบ็กดีมาโก้ครับด้านขวาคัมบิอาโซเกมรุกหน้าเป้าเป็นเลติกุยนะครับก็ถือว่าลงตัวกันพอสมควรฝรั่งเศสอาจจะไม่มีเอ็มบัปเป้นะครับวันนี้จัดทัพกันมาในรูปแบบ สี่สองสามหนึ่ง ไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันก็ ค่อนข้างที่จะฝืดพอสมควรแต่ก็ยังใช้บริการของโอลิเซ่อยู่ทางด้านของฝั่งขวาเหมือนเดิมนะครับนัดที่แล้ว หุบมายืนเป็นเพลย์เมเกอร์นะครับทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัดนี้ทางออกไปอยู่ทางด้านขวานะครับหน้าเป้าเป็นมูอานี่มีบาโคล่ากับเอมิลี่อยู่ในแดนกลางด้วยนะครับเก็บกวาดเนี่ยเป็นเอนโกโลกองเต้นะครับกัปตันทีมแล้วก็มีราบิโอครับกลับมาติดทีมในชุดนี้นะครับกองหลังอุปาเมกาโนโคนาเต้นะครับกุนเด้เนี่ยอาจจะต้องรอเช็คความฟิตหน่อยนึงนะครับแล้วก็มีทีโอฮองนันเดสก็ถือว่าเกือบครบทีมนะครับตัวเล่นบาดเจ็บวันนี้ทางด้านของฝั่งอิตาลียังไม่มีคาราฟิออลี่กับลิชชี่นะครับฝรั่งเศสขาชูอาเมนี่โฟฟาน่าเบลเด้นะครับเดมเบเล่แล้วก็กามาวิงกาที่โดนใบแดงครบไปโดนใบเหลืองครบนะครับติดโทษแบนไปนะครับกำแพงคู่นี้เป็นฝรั่งเศสครับเปิดค่าน้ำมาใส่ที่กำแพงเสมอน้ำเกือบลบสิบนะครับ น้ำขาวเกือบลบสิทธิ์อิตาลีอยู่ที่น้ำเต็มแต่ราคาขยับเนี่ยเป็นฝั่งฝรั่งเศสนะครับขยับขึ้นนะครับคู่นี้กำแพงค่อนข้างที่จะแปลกๆพอสมควรก็ยังมองว่าอิตาลีเล่นในบ้านนะครับไม่น่าจะพลาดอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้น คู่นี้ครับยังมองที่อิตาลีครับกินหูหนึ่งข้างก็ยังดีครับจัดกันไปครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของอิสราเอลนะครับคู่สุดท้ายในเนชั่นลีกวันนี้เปิดบ้านเจองานหนักเลยครับเปิดบ้านรับการเยือนของเบลเยียมนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเป็นเบลเยียมครับชนะไปได้ สามหนึ่ง ก่อนหน้านั้นก็เป็นทางด้านของฝั่งเบลเยียมนะครับในบอลยูโรนะครับชนะได้ทั้งไปและกลับครับ สามหนึ่ง กับ หนึ่งศูนย์ นะครับเบลเยียมชนะสามนัดติดเวลาเจอกับอิสราเอลนะครับยิงทุกนัดด้วยนะครับผลงานเจอกันเนี่ยแฮนดิแคปกินมาก็เป็นทางฝั่งของเบลเยียมครับกินได้มาสามนัดติดแล้วนะครับผลงานของอิสราเอลกันบ้างครับห้านัดหลังนะครับนัดล่าสุดเซอร์ไพรส์เลยนะครับบุกไปเก็บแต้มกับฝรั่งเศสได้ ศูนย์ศูนย์ นะครับเสมอกับฝรั่งเศส ศูนย์ศูนย์ ก่อนหน้านั้นแพ้อิตาลี สี่หนึ่ง แพ้ฝรั่งเศสในบ้านเนี่ย สี่หนึ่ง นะครับ เปิดบ้านแพ้ให้กับอิตาลีไปอีกสองประตูต่อหนึ่งเจอเบลเยียมนัดล่าสุดแพ้ไป สามหนึ่ง นะครับสำหรับอิสราเอลโดนไม่ต่ำกว่าสองเม็ดนะครับในแต่ละนัดแต่นัดล่าสุดถือว่าเหนียวนะครับ เจาะยังไงก็ไม่เข้านะครับมาทางด้านของฝั่งเบลเยียมกันบ้างนะครับผลงานนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับอิตาลีไป หนึ่งศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นแพ้ให้กับฝรั่งเศส สองหนึ่ง นะครับสองนัดในบ้านเจอทีมใหญ่เนี่ยแพ้รวดมาแล้วนะครับเกมเยือนสองนัดเนี่ยก็เสมอหนึ่งนัดครับแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับห้านัดหลังเนี่ยชนะไปแค่นัดเดียวก็คือชนะอิสราเอลนะครับในบ้านในสามประตูต่อหนึ่งเท่านั้นเองฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้านของเบลเยียมทำเงินกันไม่ค่อยได้ด้วยนะครับการทำเงินกันบ้างครับ ของทั้งคู่นะครับอิสราเอลดูดีกว่าครับสูงถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับทางด้านของเบลอ่าสูงถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเบลเยียมไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการทำเงินครับสกอร์สูงคู่นี้ไม่น่าจะสูงนะครับเบลเยียม ไปเจออิสราเอลช่วงนี้เหนียวนะครับก็เป็นทางด้านของสกอร์ต่ำสูงถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ มาดูตัวผู้เล่นกันสักหน่อยครับทางฝั่งของอิสราเอลครับวันนี้มาในรูปแบบ ห้าสี่หนึ่ง ครับเน้นรับรอโต้ทิ้งหน้าเป้าตัวเดียวอยู่แล้วนะครับเบลเยียมวันนี้จัดทัพกันมาในรูปแบบห้าสามสองนะครับไม่รู้ว่าจะเน้นรับทำไมนะครับหรือไม่งั้นจะใช้ฟูลแบ็กทิ้งหลังไว้สามนะครับหน้าคู่ใช้โอเพนด้ายืนคู่กับลูกากูเหมือนเดิมนะครับมีทางด้านของโอนาน่าเป็นกองกลางแล้วก็มีทอสซาอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายนะครับ แองเกลอยู่ทางด้านฝั่งขวานะครับที่เหลือก็มีเกมรับมีวอลฟาสนะครับคาสเซนเย่นะครับแล้วก็ทางด้านของไซเปอร์นะครับอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ทางด้านของฝั่งอิสราเอลขาดตัวเดียวนะครับอย่างเกรเซอร์ ทางด้านของเบลเยียมครับยังไม่มีโจควินเซนะครับรวมถึงทางด้านของทัสเซลเลนะครับที่ยังเจ็บอยู่ ก็ถือว่าทางฝั่งเบลเยียมครับ วันนี้เปิดกำแพงมา ไม่ค่อยจะขาดเท่าไหร่นะครับเมตรกว่าๆเท่านั้นในฐานะโอ้โหทีมอันดับโลกเหนือกว่าตั้งเยอะนะครับเปิดมาแค่นี้เจออิสราเอลนะครับก็เพราะว่าทางด้านของอิสราเอลนัดล่าสุดเนี่ยเซอร์ไพรส์ไปเสมอกับฝรั่งเศสมานะครับก็ถือว่าเหนียวแน่นครับ แต่นัดนี้ยังมองไปที่เบลเยียมนะครับถ้าเจาะไม่เข้าโยนเข้าไปโหม่งเนี่ยก็มีทางด้านของลูกากูอยู่นะครับค้ำหน้าได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ น่าจะเกินสองเมตรนะครับสำหรับเบลเยียมจัดไปกับเบลเยียมระฆังดังดีๆเลยนะครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับ มากลับมากันที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับทีมชาติไทยครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของลาวนะครับคู่นี้เจอกันมาเนี่ยทั้งหมดสามนัดไทยชนะไปสองนัดนะครับเสมอกันหนึ่งนัดนัดล่าสุดเตะกันอุ่นเครื่องปีสองพันสิบสองนู่นเลยครับย้อนไปนะครับทีมชาติไทยชนะทีมชาติลาวไปได้สองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นเล่นกันใน เอ เอฟ เอฟ ครับนะครับ ไทยเสมอกับลาว สองสอง ก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะได้ถึงหกประตูต่อศูนย์นะครับเวลาไทยเล่นในบ้านนะครับมาดูผลงานกันบ้างครับทีมชาติไทยนะครับ ห้านัดหลังเนี่ยทำฟอร์มมาดีนะครับภายใต้การคุมทีมของอิชิอินัดล่าสุดเสมอเลบานอนไปแบบเรียกว่ามีเสียวไส้นะครับเสมอไป ศูนย์ศูนย์ เกือบได้นำเกือบได้ชนะนะครับแต่ก็จบที่เสมอ ศูนย์ศูนย์ ยังไม่คมเท่าที่ควร ก่อนหน้านั้นชนะซีเรียนะครับสองประตูต่อหนึ่งในคิงคัพนะครับชนะฟิลิปปินส์ สามหนึ่ง ในคิงคัพเยือนเวียดนามอุ่นเครื่องนี่ก็ชนะได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับแฮนดิแคป ห้านัดหลังทำเงินไปสามครับแพ้ไปสองนะครับสำหรับทีมชาติไทย มาดูลาวกันบ้างครับห้านัดหลังครับนัดล่าสุดเล่นอุ่นเครื่องกับทางด้านของมาเลเซียนะครับแพ้ไป สามหนึ่ง ก่อนหน้านั้นแพ้เนปาลไป หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอเนปาลหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเจอเนปาลเจอกับเนปาลในสามนัดเลยนะครับที่ชนะเนี่ยชนะในบ้านกับทางด้านของภูฏานนะครับสองประตูต่อหนึ่งในเกมอุ่นเครื่องนะครับการทำเงิน ช่วงหลังเนี่ยห้านัดทำเงินไปสามนัดครับแพ้ไปสองนัดก็ถือว่าน่าลงทุนอยู่นะครับสำหรับลาว ในการทำเงินเนี่ย ช่วงหลังไทยทำเงินได้ดีกว่านะครับสูงถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทางด้านของลาวอยู่แค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสกอร์สูงคู่นี้ไม่น่าจะสูงนะครับต่ำถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับกำแพงคู่นี้ทีมชาติไทยเปิดมาสามเมตรเลยนะครับโอ้โหอย่างไกลเลยนะครับบ้านพี่เมืองน้องบ้านใกล้เรือนเคียงกันแบบนี้เปิดกำแพงใส่กันสูงขนาดนี้ใครจะข้ามไหวนะครับพี่ท่านไหนคิดเห็นอย่างไรคู่นี้คู่กิจกรรมด้วยนะครับถ่ายสกอร์กันเข้ามา พี่ท่านไหนทายถูกรับสามร้อยบาทวันนี้ใครมีเวลาก็ไปดูกันได้นะครับหรือใคร อยากเฝ้าหน้าจอรอดูอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ดูผ่านจากไทยรัฐทีวีได้นะครับยิงตรงถ่ายทอดสดให้นะครับสำหรับวันนี้ครับไปสรุปกันอีกทีครับเจ็ดคู่ที่ให้กันไว้นะครับทีมชาติไทยเนี่ยขออุบไว้เป็นจานเด็ดก่อนละกันนะครับเดี๋ยวจัดให้ก่อนเตะนะครับคู่แรกครับอังกฤษกับไอร์แลนด์นะครับคู่นี้ยังมองที่อังกฤษนะครับกำแพงเกือบสองเมตรก็น่าจะจัดได้นะครับ ออสเตรียกับสโลวีเนียออสเตรียฟอร์มดุเหลือเกินนะครับในบ้านช่วงนี้แต่เปิดมาเมตรครึ่งโอ้วันๆอยู่นะครับคู่นี้ขอเลือกไปสโลวีเนียละกันนะครับฟินแลนด์กรีซไปกับกรีซนะครับนอร์เวย์คาซัคสถานนอร์เวย์ลุ้นขาดครับสองเมตรกว่าอิตาลีกับฝรั่งเศสยังมองที่เจ้าบ้านอย่างอิตาลีนะครับ อิสราเอลกับเบลเยียมไปกับเบลเยียมนะครับระฆังดังดีแน่นอนครับแล้วก็ทีมชาติไทยกับลาวเนี่ย ถ่ายสกอร์กันเข้ามานะครับแล้วก็จานเด็ดใครอยากรับเนี่ยจัดกันมาได้นะครับทักกันมาได้ที่ แอส ไอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ครับวันนี้ดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ